นี้เนี่ยต้องบอกว่าหลาย ๆ จังหวัดเขาก็เตรียมความพร้อมรับมือกับเรื่องของการท่องเที่ยวกันแล้ว อย่างที่ทททอยุธยาค่ะ ร่วมกับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็นำผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ ไปสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยวแบบไร้ขีดจำกัดค่ะ เพื่อคนทั้งมวลต่อยอดการตลาดและสินค้าค่ะ โครงการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวหรือเพื่อคนทั้งมวลในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ก็มีผู้ประกอบการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ จากสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวกว่า ยี่สิบ ราย เข้าร่วมการเดินทางสำรวจเส้นทางรองรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่วัดพระศรีสรรเพชญ วิหารพระมงคลบพิตรและวัดหน้าพระเมรุราชิการามซึ่งมีการทำทางลาดนะคะ เพื่อให้บริการกับผู้ใช้วีลแชร์ แล้วก็มีอักษรเบรลเพื่อนักท่องเที่ยวที่ตาบอดด้วย นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเดินทางไปสัมผัสกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตลอดจนตลาดเก่าในพื้นที่ด้วยนะคะ รองศาสตราจารย์ดรพันนีสวนเพลง อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็กล่าวถึงแพลตฟอร์มปัญญาประดิษฐ์สำหรับการท่องเที่ยวที่เข้าถึงได้เพื่อคนทั้งมวลค่ะ หรือว่า Generative เอ ไอ Platform for Thailand Tourism for All นะคะก็จะช่วยเรื่องของการวางแผนการท่องเที่ยวสุดว้าว ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้อย่างอัตโนมัติ ประมวลผลข้อมูลทั้งหมด แล้วก็สร้างแผนการท่องเที่ยวที่เหมาะสม ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้ทันสมัย แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของนักท่องเที่ยวในยุคปัจจุบันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการวางแผนการเดินทาง การยกระดับประสบการณ์ผ่านเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ความก้าวหน้าของ เอ ไอ ค่ะ จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการนี้ต่อไปในอนาคตอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ สำหรับโครงการนี้ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความเข้าใจ แล้วก็สร้างความตระหนักรู้ด้านการออกแบบบริการ เส้นทางการท่องเที่ยวให้เข้าถึงได้สำหรับทุกคน เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการค่ะได้สัมผัสกับตัวอย่างการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในบริบทจริง แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในการนำแนวคิด Tourism for All ไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตนเองค่ะ